แน่นอนก็เออเออ
อืม
เออ
อุ๊ยน้อง
เห็นน้องไหมน้องมันนอนลูกน้องมันนอน
ดูน้อง
เออมาเข้ามาเข้ามาเออมามามา ก็
คะ เฟซไอจีจ้ะ
มาก็ จีดูพี่หมี พี่หมี ดู
จ้าน้อง
เอพี่หมี เอ จีเลี้ยงน้องไอจี
น่าจะหิวนมจ้ะ
เอ เลี้ยงน้องไอจี
อ๋อไอจีเลี้ยงน้องเหรอลูก
จีเลี้ยงน้อง
น้องมีสาว
ใช่ อืม
โอ้
อุ้ยจีมาดูน้องเร็ว
ย อืม
เราแล้วหนูนะ
อืม
นอนไปครึ่ง
อืม ยายกลมได้แจ็คพอตสองคนเลยบัดนี้
อืม
ฮะฮะ มาดูน้องจับขวดนมแล้วดิ โอ้ เอาเพิ่นจับขวดนม นี่จักความไว้เบิ่งดูล่ะเบิ่งดูย่านขวดนมหลุดปากเด้อ
จี จี
ถ่ายไว้อยู่เบิ่งนะ นะ
หน้าผากคือลุงบอย
โอ้มัมมัมแล้วมัมมัมแล้ว
มามาดูน้องมัมมัมเร็วๆ มานอนลงลูกมานอนลง
โอ้ยอ้ายก็เป็นได้แล้วล่ะใครเป็นพี่นี่น้องไอจีไหนคนไหนพี่เพิ่นสี่ให้เพิ่น เอ้ย ไหนคนไหนเป็นพี่อ่ะจีเพิ่นว่า พี่จี
จีจะได้ตัวเล็กขนาด โตเขาก็อยู่
มึงดูเหรอ
หิว
มึงดู เดี๋ยวใช้ยายกลมเปียกเหมือนแล้วนี่
จีดู จี
แกแพมเพิร์ดออก แกแพมเพิร์ดออกเหี่ยวดงดงพุ่นน่ะ